สวัสดีครับ Dj.พอล พาลุยวันนี้นะฮะก็มาอยู่ที่กองถ่ายของคนเป็นแชลแนลนะฮะแล้วก็สิ่งที่พิเศษในกองถ่ายที่ผมได้รับรู้มานะฮะ ก่อนที่จะไปถึงสิ่งพิเศษ ผมอยากจะถาม ผู้จัดนะฮะเจ้าของคนเป็นแชลแนลนะฮะได้แก่คุณเบลหรือน้องเบลนะฮะอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เบลคนเป็น channel นะคะ ก็เป็นทั้งผู้จัดแล้วก็เป็นเจ้าของเพจด้วยนะคะ
ผมอยากจะถามนิดนึงว่า ความเป็นมาไปเนี่ยของละครเรื่องนี้ที่ผมมาเล่นด้วยนะ มีแรงบันดาลใจอะไร
คืออยากจะสะท้อนสังคมในอีกแง่มุมหนึ่งเพราะคนสมัยเนี้ย
ครับ
ชอบวัดค่าของคนด้วยการรวยจน
ครับ
หรือว่าการแต่งตัวที่แบบว่าสูงต่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะมาตีแผ่ให้เห็นว่ามันยังมีอีกมุมหนึ่งที่เขา ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ทุกคนคิด
แล้วใครผู้กำกับ
ผู้กำกับเหรอคะ
ครับ
เรื่องนี้
ฮะ
ไม่มีผู้กำกับครับ
นั่น
ครับเ
ใช่
เนี่ย
ป็นละครเรื่องแรกที่ไม่มีผู้กำกับ
ใช่
เหตุผลไม่มีผู้กำกับเพราะว่าพวกเราทุกคนนี่
มีส่วนร่วม
ช่วยมีส่วนร่วมทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเบลไม่ว่าจะเป็นพี่ยอด ไม่ว่าจะเป็นล็อก หรือแฟนหรือพาว
หรือแม้กระทั่งพี่ดอกแดก
ครับหรือรวมทั้งผมไม่มีทุกคนมีสิทธิ์เสนอกันหมดเพราะว่า
อ่า
ถ้ามีผู้กำกับเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่า คนดูแลคนเดียวแต่พวกเราอยากร่วมมือกันแสดงความคิดเห็น
อ่า อันนี้ช่วยกันดู
นะทุกคนเนี่ยร่วมมือกันหมด
ใช่
อันไหนผิดก็บอกผิดบอกถูก
ครับ ครับ
นะฮะถ้าเกิด เรา บอกในสิ่งที่เขาทำผิดแล้วเราไปบอกว่าถูกมันก็ ไม่มีการพัฒนา
ใช
ใช่ครับผ่ม
ค่ะ
เพราะทุกคนหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นเบลเป็น ยอดเป็น
โยง
โย่งปากเกตหรือล็อก เวลาเจออะไรที่เอ้ย อย่างน้องพาว
อ่า
อยู่ๆตกใจก่อนที่เราจะเมื่อกี้เนี่ยนะ
ฮะ
ก็ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะบอกได้เฮ้ยมันผิด
เสนอได้เลย ครับผม
ใช่ ใช่ก็คือช่วยกันเอ๊ะอะ
ใช่ไหมฮะ
อ่า
หรือทักท้วงว่าเอ้ยพี่ว่าต้องขั้นตอนนี้เอ้ยพี่ว่าต้องคำพูดนี้คือเราอยู่กันแบบครอบครัวคำว่าครอบครัวคือเราต้องรับฟังทุกคำพูดทุกคำแนะนำ
ใช่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้องอายุน้อยกว่าแต่ถ้าเกิดน้องเห็นว่าตรงนี้มันควรทำพี่เขาก็ฟังหรือพี่อายุมากกว่าแต่เราเป็นน้องเราก็ต้องรับฟังในบทที่เขาเคย
ครับ
ศึกษาและเรียนรู้มา
ฮะ
ครับไม่ใช่ว่า
จ้ะ
เล่นแบบผิดๆแล้วคุณเอาผ่านไป
อ่า อ่า
ผลงานเราก็ออกมาไม่ดี
ไม่ดีใช่พอออกมาไม่ดีปุ๊บโทษใครไม่ได้
นะฮะ
เป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ดี
อ่า
ใช่ถ้าทุกคนสังเกตก็คือ พอเราเล่นไม่ดีปุ๊บเราแก้ไขตรงนั้นเลย
อ่า
อ่า
เราผิดตรงนี้ก็แก้ไขตรงนั้นเลยใช่ไหมพี่ยอด
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ไหม
เดี๋ยว
คือเราจะไม่รอเลย
เดี๋ยวผมก็ถามนักแสดงก่อนแล้วกันว่าวันนี้เล่นแล้วเป็นไงบ้างถามจาก คุณล็อกแล้วกันเป็นไงบ้างฮะวันนี้
ก็สนุกดีครับ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
แล้วบทบาทเล่นเป็นตัวอะไร
เล่นเลย อ๋อเป็นแฟนน้องออม
ฮะ
ครับ
เล่นเป็นคนรวยค่ะ
แล้วก็สร้อยหาย
ฮะ
แล้วก็มี
อ่า
ดู
อย่า spoil เอ้
อ๋อเก็บไว้ก่อน
ยเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
โปรดติดตามนะฮะเพจ
เอ อ
คนเป็น Channel นะครับ
ตายแล้วไม่เบรกนี่ spoil เต็มเรื่อง
น้อง น้องพราวหรือน้องต้นข้าว
<laughs>
วันนี้มาทำอะไรเล่นอะไร
ก็วันนี้มาเล่นเป็นบทตัวร้ายนะคะ ก็จะคอยยุคอยเสียมกับพี่พอนะคะ
เอออ๋อผมเล่นด้วยลืมไป
ว่า ใช่ค่ะว่า
เป็นยังไง
คนจนน่ะคนจนแต่งตัวอย่างเงี้ยก็คือแบบคนไม่ดีในสายตาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อยากรู้ว่าร้ายยังไงต้องไปดูในละคร
ใช่รู้ร้ายยังไงเป็นในละครแต่ตัวร้ายนี่ก็เป็นตลกได้เหมือนกัน
เออนะ
นะฮะที่เราตลกกันทั้งกองเลยคือในมุมของ งานเนี่ยบางทีเราก็มีรอยยิ้มเหมือนกันนะฮะโอเควันนี้เราก็พามาตะลุยกองถ่ายของ
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกนิดนึง มึงสัมภาษณ์สามคนแล้วกูสองคนล่ะ
ลืมไป
ไม่เดี๋ยวโดยเฉพาะ กูเนี่ยไม่เท่าไหร่นี่พี่กูนี่
จริงๆแล้วอ่ะอย่าไปบอกใครนะผมถามว่าจำแค่นี้ตัดสองคนนั้นผมไม่อยากพูด
โอ้ย
อ้าวสัมภาษณ์พี่ยอด เดี๋ยวผมขอถามพี่ยอดกับความรู้สึกกับละครเรื่องนี้
ที่ ความรู้สึกของพี่ยอดกับการที่มาร่วมงานกัน
การที่เรามาร่วมงานกับทีมเนี้ยคนเป็น Channel
ก็ ในใจนะครับก็รู้สึกว่าขอบคุณดีใจ ครับที่น้อง ให้เกียรติ นะครับให้โอกาส ถามว่ากองเล็กๆนะครับแต่ว่าอบอุ่น ขอบคุณขอบคุณนายโยง
อ่า
ขอบคุณพี่ล็อกขอบคุณทุกคนจริงๆถามว่าดีไหม ส่วนตัว ยังไม่ดีเท่าควรสำหรับตัวผมนะ แต่ด้วยคำแนะนำจาก นายโยงพี่ล็อกทุกคน การพัฒนาต้องเกิดขึ้น ก็ ต่อไปก็จะทำให้ดีกว่านี้
ครับ
ขึ้นไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ครับครับอ้าวถึงคิวของนายโยงปาเกต
ผมครับ
หรือดาวร้ายสายบุญ
ประสบการณ์ไม่มีแต่ความทะเยอทะยานสูง
อ่า เชียบ
ครับผมเรื่องนี้ฮะในเมื่อมีคนจนเรื่องนี้ก็ต้องเล่นเป็นคนให้ในเมื่อมีคนรวยเรื่องนี้ก็ต้องเป็นคนจนครับดูในหน้าตายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
กับเรื่อง
น้ำใจคน
อ่าทาง
อ่า
ทาง
ช่อง
ชะ
อ่า
คนเป็น Channel โอ้ย
คนเป็น Channel
ไล่ออกได้ไหมคะ
เออ
หยอกหยอกทางช่องทางคนเป็น Channel
ครับ
นะฮะ
ยังไงก็ฝากไว้ด้วย
จินล็อก
ครับฝากไว้ด้วยนะครับ อันนี้เป็น EP ที่5 ของเพจคนเป็น
ใช่ค่ะ
Channel นะครับฝากไว้ด้วยแล้วก็จะมีพวกเราต่อไปเรื่อยๆนะฮะ
เออยัง
ครับ
ด็อกแดกเชิญยิ้มอีกคนหนึ่ง
เราได้เชิญยิ้มเออ
วันนี้ติดงานใ
ใช่ใช่
มาถ่ายแล้วแล้วก็ไปทำธุระ
ช่ไหมมาถ่ายกับเราติดงานไม่ลองเมียตาม
อ๋อเมียโทรตาม
อย่าบอกมันนะ
เออผมไม่บอก
ว่าเรานินทาไม่อยู่
ผมไม่บอก
เมียมันตาม
โอเค
แค่
นะฮะ
จบ
ก็จบของรายการ Dj.พอล พาลุยนะเท่านี้นะฮะเพราะทุกคนได้พูดกันหมดแล้วนะฮะแหมจะเล่นมุกสักหน่อยโดนขัดมุกสักหน่อยเดี๋ยวเราพบกันใน EP หน้าแล้วกันว่าผมจะไปไหนมาไหนอะไรเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึง
เรื่องของมึง
ตอนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ท่านเอาไปลงของท่าน